สวัสดีครับ กลับมาพบกับการเจาะลึกประเด็นความรู้ที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องปวดหัวยอดฮิตเลยของคนทำงานโครงการ นั่นคือโครงการล่าช้า
ค่ะ เป็นปัญหากันบ่อยมาก
ใช่ครับ ซึ่งแน่นอนว่าสาเหตุมันมีมากมาย แต่มีปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลกระทบเอ่อค่อนข้างหนัก แต่บางทีก็อาจจะถูกมองข้ามไป หรือจัดการได้ไม่ดีพอ นั่นก็คือเรื่องงานงอก หรือ scope creep ที่เราเรียกกัน
อ๋อ ที่ขอบเขตงานมันเพิ่มขึ้นมาเรื่อย
ใช่ครับ มันขยายตัวออกไปจากที่วางแผนกันไว้แต่แรก ข้อมูลที่เราจะมาสำรวจกันวันนี้ ก็มาจากบทความตอนที่ สอง นะครับ ของอาจารย์ไพบูลย์ปัญญายุทธการ
ค่ะ ท่านเป็น พี เอ็ม พี ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารโครงการระดับสากล พี เอ็ม พี นะครับ ในบทความนี้ท่านก็โฟกัสไปที่สาเหตุหลักอันดับ สอง เลยของปัญหางานงอก
ค่ะ
ที่มาจากการเปลี่ยนแปลงหรือการเพิ่มความต้องการจากฝั่งลูกค้า
อืม
ผู้ใช้งานหรือว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียคนอื่น ๆ ในโครงการนะครับ
ใช่เลยค่ะ ประเด็นเรื่องความต้องการที่เปลี่ยนแปลงไปมาเนี่ย เป็นเรื่องที่เจอได้บ่อยมากจริง ๆ โดยเฉพาะเลยนะคะในโครงการพวกพัฒนาซอฟต์แวร์ หรือโครงการที่มันมีความซับซ้อน มีความไม่แน่นอนสูงสูง
อย่างเช่นพวก อาร์ แอนด์ ดี อะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ อย่างโครงการวิจัยและพัฒนา อาร์ แอนด์ ดี ที่บางทีตอนเริ่มเรายังแบบว่ามองไม่เห็นภาพสุดท้ายชัดเจนนักอะการทำความเข้าใจว่า เอ๊ะทำไมความต้องการถึงเปลี่ยน มันมีรากมาจากอะไร อันเนี้ยจะช่วยให้ทีมโครงการเตรียมพร้อมรับมือได้ดีขึ้น หรือวางแผนป้องกันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเยอะเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นเป้าหมายของเราในวันนี้ก็คือการทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งขึ้น ว่าอะไรคือสาเหตุที่แท้จริง ที่ทำให้ความต้องการเหล่านี้มันเปลี่ยนแปลงไปอยู่เรื่อย และที่สำคัญคือเราจะป้องกันหรือแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไร
อืม
ตามแนวทางที่บทความของอาจารย์ไพบูลย์ได้เสนอแนะไว้นะครับ เพื่อให้โครงการเดินหน้าไปได้ตามแผน เอาละครับ มาเริ่มกันที่เนื้อหาหลักเลย บทความระบุว่ามีสาเหตุระดับรากหรือ root cause เนี่ยอยู่ เจ็ด ประการ
ค่ะ เจ็ด ข้อ
ที่ทำให้ลูกค้าผู้ใช้งาน หรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มเติมความต้องการเข้ามา แต่แทนที่เราจะไล่ไปทีละข้อเอ่อผมว่าเราลองจัดกลุ่มดูไหมครับ
อ่า ก็น่าสนใจนะคะ
ดูเหมือนว่าหลาย ๆ สาเหตุมันเกี่ยวพันกันอยู่ โดยเฉพาะกลุ่มแรกที่เกี่ยวกับเรื่องเอ่อความเข้าใจที่ไม่สมบูรณ์ตั้งแต่ต้น
เป็นแนวคิดที่ดีค่ะ เพราะดูเหมือนว่าสาเหตุหลายข้อเลย มันชี้ไปที่จุดเริ่มต้นของโครงการเลยนะคะ อย่างข้อแรกที่ว่า ลูกค้าหรือผู้ใช้งานยังไม่ทราบความต้องการที่แท้จริง
ครับ อันนี้คลาสสิกเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ข้อ สอง ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียคนสำคัญไม่ได้เข้ามามีส่วนร่วม แล้วก็อาจจะรวมถึงข้อ เจ็ด ด้วยที่ว่าทีมงานขาดทักษะในการเก็บรวบรวมความต้องการ สาม ประเด็นนี้มันเหมือนมัดรวมกันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งเลยนะคะ
ใช่เลยครับ เหมือนเป็นปัญหาคลาสสิกที่ว่าตอนเริ่มโครงการทุกคนอาจจะยังเห็นภาพไม่ชัดเจนเท่ากัน โดยเฉพาะโครงการใหญ่ๆ ซับซ้อนซับซ้อน ลูกค้าเองก็อาจจะยังนึกไม่ออกว่าต้องการอะไรบ้างจริง
อืม
ๆ พอทำไปสักพักเริ่มเห็นของจริง ถึงจะนึกออกว่า อ๋อ ลืมเรื่องนั้น
เออ น่าจะเพิ่มตรงเนี้ย
ใช่ น่าจะเพิ่มตรงนี้ มันก็เลยเกิดการเปลี่ยนแปลงตามมา แต่ที่น่าสนใจคือประเด็นเรื่องผู้มีส่วนได้ส่วนเสียคนสำคัญไม่ได้เข้ามานี่สิครับ ดูเหมือนจะเป็นจุดตายได้เลยนะ
ถูกต้องเลยค่ะ เพราะการระบุแล้วก็ดึงคนที่ใช่และสำคัญจริง ๆ เข้ามาร่วมกำหนดทิศทางตั้งแต่แรกเนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งเลย การมองข้ามใครบางคนไป เพราะคิดว่าเขาไม่เกี่ยวข้องโดยตรง หรืออาจจะแบบเข้าถึงยากหน่อย
ครับ
อาจนำมาซึ่งปัญหาใหญ่ภายหลังได้เลยนะคะ โดยเฉพาะถ้าคนนั้นมีอำนาจตัดสินใจ หรือมีข้อมูลเชิงลึกที่จำเป็นมากๆ แต่ทีมงานกลับไม่รู้ หรือไม่ได้คุยกับเขาตั้งแต่ต้น
อืม
แล้วพอเขามาเห็นงานช่วงท้ายๆ แล้วบอกว่า โอ๊ย ไม่ใช่นี่เรื่องใหญ่เลยนะคะ
โอ้โห ฟังดูแล้วน่ากลัวเหมือนกันนะครับ ผมสงสัยว่าในทางปฏิบัติจริง ๆ เนี่ย การจะระบุตัวผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่ใช่ และสำคัญทั้งหมดเนี่ย มันยากแค่ไหนครับ โดยเฉพาะในองค์กรใหญ่ ๆ ที่มีคนเกี่ยวข้องเยอะแยะไปหมดเลย มันเป็นไปได้จริงเหรอครับ ที่จะเก็บครบทุกคนตั้งแต่แรก
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ ในความเป็นจริงอาจจะเป็นไปได้ยากนะคะ ที่จะครบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่วันแรก แต่นั่นยิ่งทำให้กระบวนการระบุและวิเคราะห์ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย หรือ stakeholder identification and analysis เนี่ยมีความสำคัญมากขึ้นไปอีก
อ๋อ
คือไม่ใช่แค่ทำครั้งเดียวตอนเริ่มนะคะ แต่ต้องทำอย่างต่อเนื่อง คอยตรวจสอบว่ามีใครที่เราหลงลืมไปไหม มีใครที่บทบาทเปลี่ยนไป หรือมีใครใหม่เข้ามาหรือเปล่า
ครับ
และที่สำคัญเลยคือการจัดลำดับความสำคัญ หรือ prioritization ว่าเสียงของใครที่เราต้องฟังเป็นพิเศษ ใครมีอำนาจตัดสินใจ ใครได้รับผลกระทบมากที่สุด
อืม
การใช้เครื่องมือช่วยอย่างเช่น stakeholder mapping ก็เป็นแนวทางหนึ่งที่ช่วยได้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่ามันไม่ใช่แค่การรวบรวมรายชื่อเฉยๆ แต่ต้องวิเคราะห์ต้องจัดลำดับความสำคัญด้วย แล้วก็ต้องทำต่อเนื่องไปเรื่อย
ถูกต้องค่ะ
ๆ ทีนี้นอกจากกลุ่มปัญหาเรื่องความเข้าใจตอนเริ่มต้นแล้ว ดูเหมือนจะมีอีกกลุ่มที่เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นระหว่างทางใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อย่างที่บทความพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนตัวผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย
ค่ะ
กับเรื่องมีข้อกำหนดใหม่ ๆ เกิดขึ้น
ใช่ค่ะ สองประเด็นนี้สะท้อนความเป็นจริงของโครงการเลย ที่มักจะไม่ได้อยู่นิ่ง ๆ การเปลี่ยนตัวคนสำคัญในโครงการ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งลูกค้าหรือฝั่งทีมงานเอง
ครับ
คนใหม่ที่เข้ามาก็อาจจะมีมุมมอง ความคาดหวัง หรือลำดับความสำคัญที่ต่างไปจากคนเดิม ซึ่งก็นำไปสู่การร้องขอให้ปรับเปลี่ยนสิ่งที่ทำอยู่ได้เสมอ
อืม ก็ต้องปรับตาม
ส่วนเรื่องข้อกำหนดใหม่ ๆ อันนี้ยิ่งเป็นปัจจัยภายนอกที่ควบคุมได้ยากเลยค่ะ เช่นกฎหมายใหม่ นโยบายบริษัทที่เปลี่ยนไป
ครับ
หรือข้อบังคับทางอุตสาหกรรมที่เพิ่งประกาศใช้ สิ่งเหล่านี้บังคับให้โครงการต้องปรับตัวตามอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ
เรื่องกฎระเบียบใหม่นี่น่าจะเจอกันบ่อยนะครับในโครงการที่เกี่ยวกับภาครัฐ
ใช่ค่ะ
หรืออุตสาหกรรมที่ถูกกำกับดูแลเข้มงวด แสดงว่าผู้จัดการโครงการนี้ต้องหูตากว้างไกลเลย
ต้องคอยติดตามค่ะ
คอยติดตามการเปลี่ยนแปลงภายนอกที่อาจจะกระทบด้วย แล้วกลุ่มสุดท้ายของสาเหตุที่บทความพูดถึง ก็ดูจะเกี่ยวกับกระบวนการและเอกสารโดยตรงเลย
อืม
คือเรื่องขาดการบันทึกความต้องการให้ชัดเจน กับขาดการยืนยันความต้องการ
ถูกต้องค่ะ สองข้อนี้เหมือนเป็นภาคต่อกันเลย การบันทึกความต้องการที่ไม่ชัดเจน ไม่ละเอียดพอ หรือไม่สามารถวัดผลได้ มันก็เหมือนเรากำลังสร้างบ้าน โดยไม่มีพิมพ์เขียวที่ชัดเจน
ครับ
บทความใช้คำว่า แผนที่ร่วมกัน ซึ่งดิฉันว่าเปรียบเทียบได้ดีมากเลยนะคะ
อืม เหมือนเป็นแผนที่นำทาง
ใช่ค่ะ ถ้าไม่มีแผนที่หรือแผนที่มันมัวมัวเบลอๆ ต่างคนต่างตีความไปคนละทาง โอกาสที่จะสร้างออกมาแล้วไม่ตรงใจ ไม่ตรงตามที่ตกลงกันไว้ก็สูงมาก
แล้วการยืนยันความต้องการอย่างเป็นทางการล่ะครับ มันสำคัญยังไง ทำไมแค่บันทึกไว้เฉยๆ ถึงไม่พอ
การยืนยันหรือ formal confirmation sign off เนี่ย มันเป็นเหมือนการล็อกความเข้าใจร่วมกันณจุดนั้นค่ะ
อ๋อ ล็อกไว้เลย
ใช่ค่ะ เป็นการบอกว่า โอเค เราทุกคนเห็นตรงกันนะว่านี่คือสิ่งที่เราจะทำ นี่คือหน้าตาของผลลัพธ์ที่เราคาดหวัง มันช่วยลดความเสี่ยงจากความเข้าใจผิด หรือการที่ใครคนใดคนหนึ่งมาบอกทีหลังว่าฉันไม่ได้หมายความแบบนั้น
ครับ
หรือตอนนั้นเข้าใจไปอีกอย่าง การมีหลักฐานการยืนยันที่ชัดเจน จะช่วยให้ผู้จัดการโครงการสามารถบริหารจัดการการเปลี่ยนแปลง ที่อาจจะเกิดขึ้นหลังจากนั้นได้ง่ายขึ้นด้วย
อ๋อ เพราะเรามีจุดอ้างอิง
ใช่ค่ะ เพราะเรามีจุดอ้างอิงที่ชัดเจนว่าอะไรคือ baseline ที่ตกลงกันไว้แต่แรก
เข้าใจแล้วครับ เหมือนเป็นการสร้างข้อตกลงร่วมกันอย่างเป็นทางการ พอเราเห็นภาพรวมของสาเหตุทั้ง เจ็ด ข้อที่จัดกลุ่มได้เป็นเรื่องเออความเข้าใจตอนต้น
ค่ะ
การเปลี่ยนแปลงระหว่างทาง แล้วก็กระบวนการเอกสารคำถามสำคัญก็คือ แล้วเราจะรับมือกับมันยังไง
อืม
ในฐานะผู้จัดการโครงการหรือทีมงาน เราควรทำอะไรบ้างครับ เพื่อลดปัญหางานงอกจากสาเหตุเหล่านี้
บทความก็ได้ให้แนวทางปฏิบัติสำหรับผู้จัดการโครงการหรือ พี เอ็ม ไว้หลายข้อเลยค่ะ ซึ่งก็สอดคล้องกับสาเหตุที่เราคุยกันมาเลย อย่างแรกคือ ต้องให้ความสำคัญกับการระบุและวิเคราะห์ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียอย่างจริงจังตั้งแต่ต้น
ครับสำคัญมาก
และทำอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ ต้องรู้ให้ได้ว่าใครคือคนสำคัญที่เราต้องเก็บความต้องการให้ครบถ้วน
แล้วก็ต้องจัดลำดับความสำคัญของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเหล่านั้นด้วย เพื่อให้รู้ว่าต้องโฟกัสที่ใครเป็นพิเศษใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ จากนั้นก็ต้องกำหนดให้มีการจัดทำเอกสารความต้องการ หรือ requirement baseline ที่ชัดเจน วัดผลได้ แล้วก็เป็นที่เข้าใจร่วมกัน
ที่เปรียบเหมือนแผนที่
ใช่ค่ะ เปรียบเสมือนแผนที่ที่ทุกคนจะใช้เดินทางไปสู่เป้าหมายเดียวกัน
และที่สำคัญคือต้องมีการยืนยันความต้องการนั้นอย่างเป็นทางการ
อืม
เพื่อให้แน่ใจว่า ทุกคนเห็นภาพเดียวกันจริง ๆ ไม่มีการเข้าใจผิดหลงเหลืออยู่
ถูกต้องค่ะ และมีอีกข้อเสนอแนะที่น่าสนใจนะคะสำหรับโครงการใหญ่ ๆ ซับซ้อนๆ ที่ความต้องการอาจจะยังไม่ชัดเจนทั้งหมดในตอนแรก คือการพิจารณาแบ่งการส่งมอบงานออกเป็นเฟส หรือเป็นช่วงๆ
การแบ่งส่งมอบเป็นเฟสเนี่ยมันช่วยแก้ปัญหางานงอกได้ยังไงบ้างครับ ฟังดูเหมือนเป็นการซอยงานให้เล็กลงเฉย
จริง ๆ แล้วมันเป็นมากกว่าแค่การซอยงานนะคะ มันเป็นกลยุทธ์ในการบริหารจัดการความไม่แน่นอน หรือ managing uncertainty โดยตรงเลย
ๆ อ๋อ
การแบ่งเป็นเฟสช่วยให้เราไม่ต้องพยายามกำหนดทุกอย่างให้ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่วันแรก ซึ่งอาจจะเป็นไปไม่ได้ในบางโครงการ แต่เราจะโฟกัสไปที่การทำความเข้าใจและส่งมอบสิ่งที่สำคัญที่สุด หรือชัดเจนที่สุดในเฟสแรกก่อน
ครับ
พอลูกค้าหรือผู้ใช้งานได้เห็นได้ลองใช้ผลลัพธ์ของเฟสแรกแล้ว เขาก็จะมีความเข้าใจมากขึ้น เห็นภาพชัดขึ้น ว่าต้องการอะไรเพิ่มเติมหรือปรับปรุงอะไรในเฟสต่อไป
อ๋อ เหมือนเป็นการเรียนรู้ไปด้วยกันระหว่างทีมโครงการกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย
ใช่ค่ะ
ทำให้ความต้องการในเฟสหลังๆ มันชัดเจนขึ้น แม่นยำขึ้น ลดโอกาสที่ต้องมาเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ ที่หลัง
ใช่เลยค่ะ มันช่วยลดความเสี่ยงของการเดาใจ หรือการทำอะไรผิดพลาดไปเยอะ ๆ ในคราวเดียว และยังช่วยให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ได้เห็นความคืบหน้า ได้รับคุณค่าหรือ value เป็นระยะระยะ
ครับ ก็รู้สึกดีกว่า
ใช่ค่ะ ซึ่งช่วยรักษาความสัมพันธ์และสร้างความมั่นใจได้ดีขึ้นด้วย ดังนั้น Phase Delivery หรือการส่งมอบแบบ Iterative Incremental จึงเป็นแนวทางที่นิยมมากในปัจจุบัน โดยเฉพาะในโลกของการพัฒนาซอฟต์แวร์ด้วยแนวคิด Agile นะคะ
ที่พูดมาทั้งหมดนี้ทำให้เห็นภาพชัดเจนเลยนะครับว่าการจะป้องกันหรือลดปัญหางานงอกที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงความต้องการเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการห้ามเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่เป็นการบริหารจัดการการเปลี่ยนแปลงอย่างมีกลยุทธ์ ตั้งแต่ต้นน้ำคือการจัดการผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย
ค่ะ
การสื่อสารที่ต้องชัดเจนมากๆ ทั้งการพูดคุย บันทึกยืนยัน
อืม
ไปจนถึงการปรับกระบวนการทำงานให้ยืดหยุ่นพอ ที่จะรองรับการเรียนรู้และปรับเปลี่ยนระหว่างทางได้ และแน่นอนว่าทักษะของทีมงานในการทำความเข้าใจธุรกิจ และเก็บความต้องการก็สำคัญไม่แพ้กัน
ถูกต้องค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นองค์ประกอบที่ต้องทำงานสอดประสานกัน เพื่อควบคุมขอบเขตงานให้อยู่ในกรอบที่บริหารจัดการได้ และนำไปสู่ความสำเร็จของโครงการค่ะ
สรุปได้ครบถ้วนและเห็นภาพชัดเจนมากครับสำหรับการเจาะลึกในวันนี้
ค่ะ และถ้าจะให้ทิ้งท้ายเป็นประเด็นชวนคิดต่อยอดไปอีกนิดนึงนะคะ
ครับเชิญเลยครับ
นอกเหนือจากการที่เราพยายามจัดการกับความต้องการที่ลูกค้าหรือผู้ใช้งาน บอกหรือระบุออกมาชัดเจนแล้ว explicit needs มันมีความท้าทายอีกระดับหนึ่งคือ แล้วทีมโครงการจะทำอย่างไรให้สามารถค้นพบ หรือกระตุ้นให้เกิดการพูดถึงความต้องการที่ยังไม่ได้พูดถึง unspoken needs
อืม ความต้องการที่ซ่อนอยู่
ใช่ค่ะ หรือความต้องการที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต future needs ได้บ้าง เพราะบ่อยครั้งความต้องการที่ซ่อนอยู่เหล่านี้ล่ะค่ะ ที่อาจจะเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ หรือเป็นโอกาสในการสร้างนวัตกรรมที่แท้จริงในโครงการได้
โอ้โห เป็นคำถามที่น่าสนใจและท้าทายมาก ๆ เลยครับ การจะไปให้ถึงความต้องการที่ยังไม่ได้พูดถึงนี้ คงต้องอาศัยความเข้าใจลูกค้าอย่างลึกซึ้งจริงๆ
ใช่ค่ะ
และทักษะในการตั้งคำถาม สังเกตการณ์หรือแม้กระทั่งการทดลองทำต้นแบบหรือ prototype
อืม เพื่อกระตุ้นให้เห็นภาพ
ใช่ครับ เพื่อกระตุ้นให้เกิดความคิดเห็นใหม่ๆขึ้นมา ซึ่งก็น่าจะเป็นอีกหัวข้อหนึ่งที่เราอาจจะได้มาเจาะลึกกันในโอกาสต่อไปนะครับ
น่าสนใจค่ะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับข้อมูลและมุมมองที่ลึกซึ้งมากๆนะครับ
ยินดีค่ะ
หวังว่าการพูดคุยของเราจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่กำลังบริหารโครงการ หรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับการจัดการความต้องการไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วกลับมาพบกับการเจาะลึกประเด็นน่าสนใจอื่น ๆ แบบนี้ได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ